ครับก็ต้องนิยามก่อนนะครับว่าที่เราพูดถึงเนี่ยยาตัวนี้คือยาแผนปัจจุบันนะครับที่เป็นกลุ่มขยายหลอดเลือดพวก PDE5 inhibitor นะครับ สาเหตุหลักๆ 3-4 ข้อนะครับที่ทำให้กินยาแล้วไม่ได้ผลเนี่ยอย่างแรกเลยครับก็คือไปกินกับอาหารไขมันสูง แล้วก็พวกแอลกอฮอล์นะครับคือยาในกลุ่มนี้ครับบางตัวครับถ้ากินคู่กับอาหารไขมันสูง หรือว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะขัดขวางการดูดซึมทำให้การดูดซึมและการออกฤทธิ์ของยาแย่ลงนะครับข้อที่ 2 คือเรื่องระยะเวลาในการทานยาครับโอ้โหบางคนแบบทานกระชั้นชิดมากเลย คือยาในกลุ่มนี้ครับบางตัวออกฤทธิ์เร็ว บางตัวออกฤทธิ์ช้า ต้องทานล่วงหน้าบางตัวเนี่ยชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับข้อที่3นะครับคือทานแล้วไม่เล้าโลมขาดการกระตุ้น คือต้องเข้าใจก่อนว่ากลไกการทำงานของยากลุ่มนี้มันขยายหลอดเลือดครับมันไม่ได้เพิ่มอารมณ์ทางเพศ เพราะฉะนั้นเนี่ยกินไปแล้วนะครับต้องมีการปลุกต้องมีการกระตุ้นถึงจะขึ้นนะครับข้อที่4นะครับขนาดยาที่ใช้อาจจะไม่เพียงพอครับอาจจะทานยาน้อยเกินไปครับ ข้อที่5นะครับคือคนไข้ไม่ตอบสนองต่อยาแล้วจริงๆนะครับสาเหตุมาจากเรื่องการที่มีโรคประจำตัวที่รุนแรงหรือว่าควบคุมไม่ได้นะครับอย่างเช่นเบาหวานไขมันความดันนะครับ คือจริงๆเนี่ยก่อนที่จะตัดสินว่าใช้ยาไม่ได้ผลนะครับตามการแพทย์จริงๆเนี่ยจะต้องทานยาไปอย่างน้อย4ครั้งนะครับมีวิธีก็คือว่าถ้าทาน4ครั้งแล้วไม่ได้ผลปรับขนาดแล้วไม่ได้ผลนะครับอาจจะทำการเปลี่ยนไปใช้ยาตัวอื่นในกลุ่มเดียวกันนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีทางเลือกที่2นะครับคือว่ายาบางตัวในกลุ่มนี้สามารถใช้การทานทุกวันแบบ daily dose น้อยๆได้นะครับอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากมีปัญหาเรื่องความวิตกกังวล anxiety แล้วก็คาดการเวลาไม่ได้ก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าในส่วนของความรุนแรงของโรคประจำตัวตอบสนองต่อยาไม่ดีนะครับอันนี้อาจจะจำเป็นที่จะต้องเข้ามาพบแพทย์แล้วก็ใช้การรักษาอื่นร่วมด้วยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมโรคประจำตัวการฟื้นฟูหลอดเลือดด้วย shock wave ด้วย M-shot นะครับหรือว่าการปรับฮอร์โมนนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครที่รู้สึกว่าทานยาไม่ได้ผลเอ๊ะตัวเองทานยาถูกวิธีหรือเปล่าหรือว่าต้องใช้ตัวช่วยไหมก็สามารถเข้ามาปรึกษากับทีมแพทย์ด้านสุขภาพเพศและแพทย์เฉพาะทางที่ Max Wellness Clinic ได้เลยนะครับ